กิจกรรมเพื่อสังคมในการช่วยเหลือประชาชน บำบัดทุกข์บำรุงสุขในพื้นที่ห่างไกล ให้ชาวบ้านได้มีโอกาสเข้าถึงบริการทางการแพทย์ จากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย นับว่าเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ มูลนิธิแสงไซกีเหตระกูล หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ตระหนักเห็นถึงสุขภาวะของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งถือว่ามีโอกาสน้อย ที่จะได้รับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างเข้าถึง โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายสมพงษ์ปรีเปรม ผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ เป็นประธานเปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ณ โรงเรียนตะพานหิน อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร โดยมีนายวรพันธ์สุวรรณนุช ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ร่วมกับคณะแพทย์ นักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด มูลนิธิแสงไซกีเหตระกูล หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข จากโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ให้บริการตรวจรักษาประชาชน ซึ่งในครั้งนี้มีชาวบ้านเดินทางเข้ามารับบริการหลายพันคน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในหลวงรัชกาลที่สิบ
จริงๆแล้ว เราก็จะไปทุกภาคนะหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของเราไปทุกภาคแล้วเราก็ภาคหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีหน่วยใหญ่อันหนึ่งหนึ่งครั้งใช่ไหมคะปีนี้ทางทางเขตของทางนี้เขาเลือกจังหวัดนี้เป็นออกหน่วยแพทย์เพราะว่าคิดว่าคงจะ ไม่ค่อยมีหมอแต่ว่าวันนี้เรามาที่จังหวัดนี้พิจิตรเนี่ยเขาเราก็คิดว่า โรงพยาบาลเนี่ยมีแล้วแต่ส่วนมากจะไปอัดแอร์กันในจังหวัดใหญ่ใช่ไหมอย่าง พิษณุโลกสุโขทัยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ในพิจิตรเนี่ยค่อนข้างจะน้อย นานแล้วเราเคยมาพิจิตรนะคะก็ก็ยังสภาพเดิมไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะเราก็มีประมาณสิบสองหน่วยงานที่มาแล้วก็เราก็คิดว่าหมอทุกคนก็เต็มใจ ที่จะมาช่วยสังคมนะคะเราก็รู้กันแล้วก็ตั้งประธานกันไว้ว่าจะทำเพื่อชาวบ้านนะคะแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่สิบ
ขณะเดียวกันคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ลงพื้นที่ร่วมให้บริการตรวจสุขภาพ ต่างนำความรู้ความสามารถ อีกทั้งเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยบริการประชาชน พร้อมทั้งให้ความรู้คำแนะนำ ส่งต่อไปยังผู้รับบริการ เพื่อนำไปปฏิบัติในการดูแลตนเองอีกด้วยค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องเรียนว่าการเตรียมอุปกรณ์ต่างเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือการประสานงานนะฮะ อย่างที่เราทราบว่าโครงการนี้ก็ตั้งแต่การไฟฟ้าภูมิภาคมูลนิธิแสงไซกีเหตระกูลหนังสือพิมพ์เดลินิวส์แล้วก็วปอสองเจ็ดนะครับแล้วรวมทั้งโรงพยาบาลในพื้นที่ ซึ่งน่าจะรวมกันแล้วเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบหน่วยงานฮะยี่สิบถึงสามสิบหน่วยงานส่วนใหญ่แล้วแต่ละครั้งเราจะไปประมาณสามร้อยกว่าคนนะครับ ผู้ป่วยที่มารับบริการเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ ห้าพัน ถึง แปดพัน คนนะครับอย่างในจังหวัดพิจิตรเนี่ย ส่วนใหญ่ประชาชนที่มารับบริการสุขภาพจะดีแต่ก็อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับ ในวัย เรียกว่าตอนนี้ก็จะมีเรื่องของ aging society ก็คือโรคของผู้สูงวัยนะครับโรคตาโรคกระดูกอันนี้เยอะครับแล้วก็ ส่วนของเราเนี่ยจะเป็นทีม ส่องกล้องทางเดินอาหารแล้วก็เราก็พบว่าประชากรส่วนหนึ่งก็จะมีเกี่ยวกับกระเพาะอาหารอักเสบ มีเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารเกิดจากอาจจะเกี่ยวกับอาหาร สุกสุกสุกดิบๆอะไรหรืออาหารที่ไม่ไม่ได้ทำให้สุกและพวกนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคเช่นกระเพาะอักเสบแผลในกระเพาะหรือท้ายที่สุด อาจจะเกี่ยวข้องกับมะเร็งกระเพาะอาหารด้วยหน่วยแพทย์อันนี้นอกจากการตรวจแล้วยังให้การรักษานะฮะรักษาในเบื้องต้นด้วยถ้ามีการที่จะต้อง เช่นบางคนมาเนี่ยเราเคยเคยตรวจนะฮะเราพบว่าอ๋อเราเจอเนื้องอกในกระเพาะเราจะเขียนจดหมายส่งไปที่โรงพยาบาล และไปรับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาตั้งแต่ต้น ซึ่งถ้าเขาไม่มาตรวจเขาอาจจะไม่รู้เลยว่าเขามีมะเร็งในกระเพาะอาหารอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ
นิ้วนิ้วล็อกนี่เป็นโรคฮิตของคนที่ใช้มือรุนแรงนะ โดยเฉพาะชาวสวนเกษตรกรทั้งหลายนะฮะก็ใช้มืองัดใช้มือรุนแรงนะนั่นก็จะทำให้นิ้วเนี่ยปลอกมันเสียแล้วก็ขวางเส้นเอ็นทำให้เส้นเอ็นงอไม่ได้เหยียดไม่ได้นะฮะนิ้วที่เป็นมากที่สุดก็เป็นนิ้วกลางรองลงมาก็เป็นนิ้วโป้งนะก็เกี่ยวกับงานงัดแต่มาจังหวัดทางทางทางภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นหล่มสักเพชรบูรณ์นิ้วโป้งเยอะเพราะว่านิ้วโป้งหักข้าวโพด เด็ดพริกบีบมะขามถ้าเลี่ยงไม่ได้เราใช้อะไรที่มันจะช่วยผ่อนแรงได้ไหมเช่นใส่ถุงมือในการในการทำสวนในการทำตัดกิ่งไม้นะก็จะป้องกันแม่บ้านหิ้วของหิ้วถุงหิ้วหนักๆเนี่ยหิ้วด้วยฝ่ามือนะฮะหรือแม้กระทั่งสะพายยกรถเข็นรถลากลดการใช้มือหิ้วเกี่ยวนะอย่างเช่นคนนี้นะกำมือเข้าสิครับนิ้วกลางเนี่ยเข้าเข้าปุ๊บมันไม่อยากจะออกมันต้องดีดต้องดีดเด้งออกอันนี้ต้องดีดเด้งเพราะวงแหวนมันเสียโรคนิ้วล็อกถ้าตรวจง่ายๆก็คือกำกับแบไม่ได้จะเป็นกำไม่เข้าหรือเข้าแล้วไม่ออกหรือเจ็บหรือสะเด้งล็อกต้องง้างเกยกันนะแล้วแต่ความรุนแรงของแต่ละคนกำแบเข้าออกครับกำแบสบายละจบครับ
ก็อันนี้เรามีเตรียมอุปกรณ์นะครับ มีสองกล้องที่โพรงจมูกนะครับ มีตรวจการได้ยิน ก็คนไข้ที่มาตรวจตอนนี้ก็จะมี เด็กที่มีอาการภูมิแพ้มีคล้ายๆโพรงจมูกอักเสบหรือไซนัสอักเสบเราก็ตรวจแล้วก็ส่องกล้องดูประเมินเรื่องโรคว่ามันมีการอักเสบหรือมีริดสีดวงจมูกได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าอย่างเป็นกลุ่มที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยง สารก่อภูมิแพ้พวกฝุ่น ฝุ่นละอองนะครับแล้วก็เมื่อเราเป็นภูมิแพ้แล้วมีอาการแล้วเนี่ยเราต้องรีบรักษานะครับใช้ยาพ่นจมูกยาล้างจมูกทานยาแก้แพ้นะครับ
แต่ปัญหาทั่วไปที่เราเจอคิดว่าคงไม่ต่างกันทุกทุกทั่วประเทศอ่ะคือเด็กปัจจุบันนี้กินผักน้อยลงแล้วอีกอันหนึ่งคือคุณแม่เข้าใจว่าผักอะไรก็ได้ตอนนี้ผักที่มีการปรุงมากไปเช่นต้มแกงจืดจนนิ่มผัดต้มจนเละเป็นจับฉ่ายพวกนี้จะไม่มีวิตามินเหลือเลยนะคะจะได้แต่กากผัก งั้นเด็กก็จะมีปัญหาเรื่องแผลในช่องปากบ่อยลิ้นอักเสบซึ่งตัวนี้จะส่งผลให้เด็กกินอาหารได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าการรับรสชาติอาหารมันเสียอ๋อแนะนำเลยที่สำคัญอีกเรื่องนึงคือเรื่องขวดนม ฟันฟันหน้าเด็กที่จะเสียทั้งทั้งฟันหน้านี้ก็คือเด็กที่กินขวดนมกลางคืน ซึ่งจริงๆไม่มีความจำเป็นหลังหนึ่งปีเนี่ย คนไข้ที่โรงพยาบาลหรือจะแนะนำมันให้เลิกขวดนมหลังหนึ่งปีช้าสุดคือปีครึ่งต้องทิ้งแล้วมันน่าจะส่งผลถึงพัฒนาการการเคี้ยวอาหารจะเสียไปเด็กจะติดการดูดกลืนมากกว่าการเคี้ยวอาหาร
ก็ที่ตรวจเจอส่วนใหญ่จะมีจะมีเรื่องของต้อกระจกนะครับต้อกระจกก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็จะมีเรื่องต้อลมตาแห้งบ้างนะครับก็ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นต้อกระจกนะครับต้อกระจกก็จะบอกว่าถ้าในคนที่ยังเป็นไม่มาก บางคนก็ใส่แว่นแล้วพอเห็นชัด เราก็จะแนะนำเรื่องการใส่แว่นไปก่อนในระหว่างที่รอผ่าตัดแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นต้อกระจกเป็นมากระดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ให้ผ่าตัดเพื่อจะให้แก้ปัญหาเรื่องตามัวแบบแบบ ถาวรไปเลยครับ
นะโรคที่เราเจอวันนี้ก็มีหลากหลาย โดยเฉพาะชาวพิจิตรเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องภูมิแพ้เยอะ โดยเฉพาะสารเคมีจากการทำนา นะครับ เพราะฉะนั้นจะเจอว่ามือเท้าเนี่ยจะเป็นผื่นหนา แล้วก็เป็นโรคเรื้อรัง ข้อที่หนึ่งไอสารที่คุณไปสัมผัสมา มันทำให้เป็นภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เลี่ยงนะครับ แล้วก็สบู่หรือสารเคมีที่คุณใช้อยู่ก็ต้องงด แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ถุงมือช่วยป้องกันอีกระดับหนึ่ง มันก็จะทำให้เขาเนี่ย โอกาสเป็นโรคน้อยลงครับ ส่วนน้องวัยรุ่นที่มาหาเราก็ส่วนมากเรื่องสิว นะครับ ส่วนผู้ที่มีอายุหน่อยก็จะมาเรื่องผิวหน้าคล้ำเป็นฝ้า โดยปกติถ้าเป็นน้องวัยรุ่น เรื่องสิวนะเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่มาเกี่ยวข้อง ก็รักษาผิวหน้าให้ดี สบู่ล้างหน้าต้องล้างรักษาหน้าเป็น แล้วก็แต้มยาที่รักษาสิวไม่ต้องกินยาก็หาย
โรคส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ แล้วก็โรคกระดูกสันหลัง ส่วนใหญ่จะเป็นเราแนวๆว่ากระดูกสันหลังเสื่อมแล้วก็ทับเส้นประสาทก็มีนะครับ แนะนำแนะนำนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ ว่าจะป้องกันยังไงไม่ให้มันแย่ลงอย่างไรนะครับ ยารักษากระดูกเนี่ยมันเป็นแค่รักษาปลายทาง ไม่ได้รักษาที่ต้นทาง ต้นทางก็คือคนไข้ต้องดูแลตัวเอง หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้เกิดอาการ นะอาจจะต้องลดน้ำหนักแล้วก็รวมถึงการออกกำลังกาย ซึ่งสามารถเป็นการ รักษาเชิงรุกที่เรียกว่าจะช่วยป้องกันดีกว่าที่จะมาให้คนไข้รับประทานยา แล้วก็อาจจะเกิดข้อแทรกซ้อนจากการใช้ยาได้ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนดูแลตัวเอง นะครับ ความแก่อายุเยอะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พูดไม่เพราะ <laughs> อายุเยอะเนี่ยเป็นสิ่งที่ ป้องกันไม่ได้ แต่สิ่งที่ป้องกันได้ก็คือการดูแลตัวเอง นะครับ พยายามอย่าให้น้ำหนักเยอะ นะครับ ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง อันนี้เป็นยาที่ดีที่สุดนะครับ ดีกว่ายาแผนปัจจุบันที่เราใช้กัน
เอ่อชื่อ นางสาวกิติวราประดิษฐ์สุวรรณชัยค่ะ เป็นจิตอาสาของโรงเรียนตะพานหินค่ะ ก็มาตรงจุดคัดกรองผู้ป่วย แล้วก็พาผู้ป่วยมาตรงตรงคลินิกที่ตรวจค่ะ แล้วก็ก็ซักประวัติค่ะ ก็เหมือนพอพอได้มาก็แบบได้เห็นคนอื่นได้ได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ได้เริ่มได้เริ่มเห็นอะไรที่คิดว่าช่วยเหลือคนอื่นได้เงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นคนที่เขาแบบต้องการการรักษาแล้วก็เวลามีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้ว่าแบบแถวแถวนี้ก็มีคนมีผู้ป่วยที่ต้องการการรักษาเยอะค่ะ ก็มาที่โรงเรียนหลายร้อยคนนะคะ
ที่ส่งมาก็คือโรคปวดข้อปวดเส้นนะฮะตามเส้นพอมาคัดกรองสุขภาพเสร็จก็หมอก็แนะนำในเรื่องของการปฏิบัติตัวนะพอดีเผอิญผม มีโรคเกาต์เนาะเป็นโรคเกาต์ติดตัวมาด้วยแล้วก็เมื่อเช้าก็ฉีดยามาหนึ่งเข็มแพทย์ทางเลือกทางหมอเขาก็แนะนำบอกว่าวันนี้ยังไม่สมควรตอกเส้นนะเพราะว่ามันจะทำให้อักเสบแต่แกก็จัดยาให้กินแล้วก็ให้ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำคือว่าโรคเกาต์เนี่ยอ่าโรคเกาต์เนี่ยนะต้องหลีกเลี่ยงของหมักของดองนะครับพวกยอดผักสัตว์ปีกอะไรต่างๆนั่นนะครับก็ให้งดผมว่าดีมากครับเป็นการบริการที่ดีมากแล้วก็น่าสนใจมากสำหรับประชาชนเพราะว่าบางคนบางกลุ่มเนี่ยมีโรคประจำตัว นะครับไปหาแต่คลินิกไปแต่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นยาเรียกว่ายาฝรั่งยาสามัญอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ถ้ามามาตรงนี้มันมีแพทย์ทางเลือกได้อีกทางหนึ่งก็ดีครับ
ป่วยเป็นโรคผิวหนังค่ะ
อาการเป็นยังไงบ้าง
อาการคันมีเหือแล้วมันก็จะขึ้น คันตามก้นตามอะไรเงี้ยมียา ยากินแล้วก็ยาทา เขาไม่ให้บอกฟอกสบู่มากถ้าฟอกสบู่มากผิวมันจะแห้งบริการดีค่ะ
นี่ก็ตาโดยเฉพาะเลยแต่นี้มันมันจะอย่างก็จะฟางฟางนิดหน่อยก็จะมาตรวจว่าเผื่อเขาตัดแว่นใส่ได้เราก็จะได้ขอเขาไป แต่นี้เขาก็เอาแว่นให้ลองให้ลองให้ลองจนกว่าเราจะว่าใช้ได้เขาถึงให้มาเขาบอกว่าตายายดีแล้วอย่างเงี้ย
สำหรับมูลนิธิแสง-ไซ้กีร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ และคณะศึกษาวปอรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด พร้อมภริยา กรมการแพทย์และโรงพยาบาลขนาดใหญ่ จะมีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ครั้งใหญ่อีกครั้ง ในจังหวัดศรีสะเกษ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ